สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเล่นโมดูล เซเว่น segment นะครับ เป็นโมดูลตัวนี้นะ เดี๋ยวเราลองเล่นดูง่ายๆก่อนเลยนะครับ กดปุ่มขวาเป็นเพิ่ม แล้วกดปุ่มซ้ายเป็นลดนะครับ โอเค ก็ตัวนี้ก็สามารถเอามาโชว์ได้มีทั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือได้สี่ตัวอักษรนะครับ เป็นตัวเลขหรือเป็นตัวอักษรก็ได้ แต่ว่ามันจะได้ไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า ในตัวของโค้ดเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ โอเคก่อนอื่นเลยเราจะพาไปเอาโค้ดก่อนนะครับ ก็คือเข้ามาที่ ตัวลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ตัวนี้เอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆ จะมีรายละเอียดสินค้านะครับ นี่ก็จะเป็น ยู อาร์ แอล ของตัวที่จะไปเอาลิงก์นะครับ ผมเก็บไว้ในคลิปนะครับผม โอเค เข้ามาดูกัน โอเค ทีนี้เราก็มาดู ตัวนี้นะครับ ลองเข้ามาดูเล็กๆก่อนตรงตัว Image นะครับ ว่าผมทำไว้ยังไงไว้บ้าง ผมจะมีรูปอยู่ โอเค เรามาดูรูปกันนะครับ อันนี้มันต่อสายเยอะไปหน่อย ผมก็เลยเขียนแบบนี้นะครับ เพื่อให้เข้าใจและดูง่ายนะครับ อย่างแรกเลยก็คือตัว Arduino นะครับ ก็จะเอาไฟ ห้า โวลต์นะครับ กับกาวมานะครับ ตัว เซเว่น segment นี่ครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือด้านบนนะครับอ่ะทีนี้มาดูด้านล่าง โอเค จะมี เอส ซี แอล จะไปต่อขา สี่ นะครับ ก็คือ pin สี่ แล้วก็ ดี ไอ โอ นะครับ ไปต่อ pin ห้า แล้วก็ วี ซี ซี นะครับ ก็ต่อ ห้า โวลต์ของ Arduino แล้วก็กาวนะครับ ส่วนปุ่มก็จะมีตรงปุ่มนะครับ เราจะต่อ resistor ก่อนลงกาวนะครับ ทั้งสองตัว แล้วก็อีกขาอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโวลต์นะครับ แล้วก็ต่อขา pin หก นะครับ เป็นปุ่มซ้าย แล้วก็ pin เจ็ด เป็นปุ่มขวานะครับผม ทีนี้เรามาดูการเอาโค้ดไปเลยนะครับ ก็กลับไปที่ เซเว่น segment ตอนแรกเลยนะครับ แล้วเราก็โค้ดลงมาเลย โอเคนะครับ ก็ที่โหลดมานะครับ ก็เข้าไปที่ Sketch แล้วก็เข้าไปที่ Add to Zip นะครับ แล้วก็มาที่ดาวน์โหลดนะครับ อ่า ของผมมันโหลดมาไว้ที่ดาวน์โหลด แล้วก็ add to zip ไปเลย แล้วกด open นะครับ เรียบร้อย พอเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ ก็มาที่ไฟล์ example นะครับ อ่า มันก็จะมามี example อยู่ในนี้เลยนะครับ ก็มาดูตรง เซเว่น segment ที เอ็ม หนึ่งหกสามเจ็ด นะครับ อ่า ตัวนี้ผมจะเขียนอันนี้เป็น library ของคนอื่นที่ผมเอามาใส่โค้ดตัวเองเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจง่ายๆ กดมาที่ example หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่ผมเขียนเอาไว้ให้ โอเค เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็มาดู โอเค เรามาเปิดรูปดูตามอีกทีนะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับ ขา เอส ซี แอล นี่นะครับ ก็เป็นขา สี่ แล้วก็ขา ดี ไอ โอ เป็นขา ห้า นะครับ แล้วก็ pin นะครับ ตัว button เป็นขา หก แล้วก็ขา เจ็ด นะครับผม ในส่วนตรงนี้ก็คือ button status หนึ่ง กับ status สอง นะครับ แล้วก็มีการเช็ค button หนึ่ง button สอง นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวอธิบายอีกทีนึงครับ แล้วก็มี Data อันนี้ก็คือเป็นตัวแปรที่เราเก็บเอาไว้มาดูใน Setup นะครับ Setup ผมประกาศ Serial Begin เอาไว้ หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็คือ Serial Monitor นะครับ ที่เราจะใช้ อันที่สองก็คือผมให้เป็น Micro Project Thailand ตรงนี้ที่ขึ้นออกมาปุ๊บเนี่ยก็คือทุกครั้งที่ burn เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ จะได้โชว์ตัวนี้มาจะได้รู้ว่าอ่ามันเริ่มทำงานแล้วนะครับ แล้วก็ผมให้ pin mode เนี่ยเป็น บี ที เอ็น หนึ่ง กับ บี ที เอ็น สอง นะครับ ประกาศเอาไว้เป็น pin mode นะครับ แล้วก็ให้เริ่มต้นการใช้งาน Display นะครับ แล้วก็เซตแสง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือตรงนี้ใครอยากจะลดก็ลดตรงนี้ได้ ก็คือการเริ่มต้น Display ผมให้โชว์ แปดแปดแปด เหตุผล เพราะว่าจะได้รู้ว่ามี เซเว่น segment เนี่ยมีตรงช่องไหน แอล อี ดี ตรงไหนเนี่ยที่มันขาดแล้ว หรือว่าเสียหรือเปล่านะครับ ก็ให้ delay ไว้ หนึ่ง วินาทีนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเคลียร์ Display นะครับ แล้วก็ให้โชว์ Data ขึ้นมา ก็คือตัวนี้นั่นเอง มันจะค่าจะเป็นศูนย์นะครับ ทีนี้ในส่วนของ loop เนี่ยผมก็จะประกาศเอาไว้ว่าให้มันอ่านใน button ที่หนึ่งนะครับ เก็บไว้ใน status ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ button ที่สองให้เก็บไว้ที่ button status ที่สองนะครับ ก็เช็คว่า button status ที่หนึ่งเนี่ย ถ้ามีการ on นะครับ แล้วตอนเนี้ยถ้าปุ่มยังไม่ได้กดนะครับ ก็คือเช็ค บี ที เอ็น ที่หนึ่งเนี่ย คือปุ่มไม่ได้กดเนี่ย ก็ให้เข้าทำเงื่อนไขนี้ ถ้าปุ่มมันกดแล้วปุ๊บเนี่ย ผมจะให้เช็ค บี ที เอ็น เนี่ยเท่ากับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเข้าอันนี้แค่รอบเดียว แล้วก็ลองให้ print บี ที เอ็น หนึ่ง แล้วทำการ clear screen ขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ทำการลด Data นะครับ แล้วก็โชว์ Display ขึ้นมาใหม่ พอเป็น else ก็คือไม่มีไม่มีการกดตรงนี้นะครับ ผมก็ให้เช็ค บี ที เอ็น หนึ่ง ตอนแรกที่เป็น หนึ่ง ตรงนี้นะครับ ให้มาเป็นศูนย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อรอในการเตรียมกดปุ่มปุ่มนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เช่นกันเป็นปุ่มที่สองนะครับ เป็นปุ่มที่สองก็คือเมื่อปุ่มที่สองมีการถูกกดนะครับ ก็เช็คว่าตอนนี้โดนกดหรือยัง ถ้ายังไม่โดนกดก็ให้เปลี่ยนเป็นกดแล้วนะครับ มันก็จะทำการกดแค่ครั้งเดียวนะครับผม แล้วก็ให้โชว์ปริ้นออกมาคำว่า บี ที เอ็น สอง นะครับ แล้วก็ clear display นะครับ แล้วก็ทำให้ Data บวกบวกแล้วก็โชว์ Data ขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็พอ else ก็คือตัวนี้ เงื่อนไขนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ high ตัวนี้ก็คืออื่นๆ ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็น low ก็คือไม่ได้กดนะครับ ก็ให้ บี ที เอ็น เนี่ยเท่ากับศูนย์ บี ที เอ็น สอง นะครับ เท่ากับศูนย์ก็คือรอกดใหม่อีกครั้งนะครับ แล้วก็ delay ทุกๆ หนึ่งร้อย millisec นะครับ ทีนี้เรามาลอง burn แล้วลองดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไง เรียบร้อยแล้วโอเคนะครับผมก็ขึ้นมาตัวนี้เรียบร้อยขออีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเรากด reset ตรงนี้ใหม่อ่ะตรงนี้นะครับมาดูตรงนี้ที่เราจะ delay กันไว้อีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรากด reset ใหม่ ปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับจะขึ้นแปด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 แล้วนะครับหนึ่งวินาทีนะครับโอเคทีนี้เราลองกดเพิ่ม อ่าจะเห็นได้ว่าปุ่มสองโดนกดแล้วก็ค่าก็เพิ่มนะครับ อ่าลองลด อ่า เรียบร้อยอันนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับใครสนใจอยากจะใช้ display ตัวนี้ลองไปโชว์มอนิเตอร์ดูเป็นแค่ตัวเลขอย่างอุณหภูมิความชื้นหรืออะไรก็แล้วแต่ตัวนี้ก็ใช้งานได้นะครับผมโอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ